สวัสดีค่ะสมโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า เอ็มอยากได้ผัวฝรั่งแต่ว่าบ่กล้าไปหาผัวฝรั่งอยากให้หมู่ติดต่อให้เนาะสาวสาวสาว ฟังทางนี้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยเอ็ม บ่แม่นว่าเจ้าน่ะอยากได้ผัวฝรั่งแต่ว่าบ่กล้าไปหาผัวฝรั่งอยากรวยทางลัดอยากให้หมู่หาให้ในเมื่อหมู่มันหาให้บ่ได้เจ้าก็มาเครียดให้หมู่จังซี้นะคะ อันนี้ อันนี้ก็ต้อง ซอยบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าความสามารถไผความสามารถมันเจ้าคือสิมารวยทางลัดแท้บัดหมู่เขาซอเขาสิหาได้เป็นโตเป็นตนเขาผ่านอีหยังมาแน่แม่นบ่ค่ะพี่น้องคิดง่ายๆเนาะ อย่ามาหาทางลัดอย่ามาให้เอ่อขอร้องให้หมู่หาให้เถาะหาเอาเองเพราะว่าถ้าเจ้าของคิดอยากได้สายฝออยู่แล้วนะคะมันบ่ได้หายากค่ะแหล่งใดมีฝรั่งไปเลยค่ะเดี๋ยวสมโอแนะนำเบ้ย <laughs> สมโอแนะนำพูดเด้ไปเลยค่ะเพราะว่ายัง หนึ่งถ้าเพียงเขาได้ผัวฝรั่งอีหลีแล้วนะคะ เอ็มเอาก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนเด้ค่ะพี่น้องเด้สาวพูดเด้เด้สาว มันก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนเด้สาวสิไปหาผัวฝรั่งน่ะก็บ่แม่นว่าเอ่อสิได้ดีทุกคน เสี่ยงเอาเสี่ยงดวงเสี่ยงวาสนาเอาเนาะค่ะ เขาก็เรียกเอาเขาก็ไต่ตองเอาว่าบักใดมันมันนั่นเป็นตาได้เป็นตาเลี้ยงดูเขาได้บ่เอาเอามาแล้วเป็นตาเอ็มเลี้ยงดูปูเสียเขาได้บ่ฮักคนข้างหลังเขาบ่พร้อมจะดูแลคนข้างหลังเขาบ่จังซี่นะค่ะเพราะว่าเขาเขาไปหาฝรั่งในจุดนี้เขาก็อยากได้ฝรั่งที่มัน support เขาได้เนาะค่ะบ่แม่นว่าเอามาซื่อๆโอ้บ่เอาเด้อค่ะจังซั่นซุมโอบ่เอา <laughs> เนาะเพราะว่าลูกเต้าเขาก็ เอ่อ รอถ้ากินถ้าใส่น้ำเฮาจังซี้เนาะค่ะถ้าสมมุติว่าเขาได้ฝรั่งดีก็เป็นผลพลอยได้จากอันก็ดีนำลูกนำพ่อแม่นำเฮานำจังซี้นะค่ะสมมุติเลยว่าถ้าอยากได้ผัวฝรั่งน่ะไปหาเอาให้ไปเรียกเอา อย่าให้หมู่เขาหาให้อย่าไปบอกให้หมู่ติดต่อให้เนาะค่ะมันมันติดต่อให้กันบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องสาวๆเอ้ย <laughs> สาวสายฝอเอ้ยมันติดต่อให้กันบ่ได้อีหลีหนึ่งคือหยังว่าติ สมมุติว่าติดต่อให้แล้ว เออฝรั่งมันบ่ดีจังเสียเฮาก็เสียแม่นบ่หมู่ก็สิได้มาด่าเฮามึงเอาฝรั่งอีหยังมาให้กูนี่มันตบตีกูมันเอาเปรียบกูมันใส่งานกูกระดอกกระเดี่ยวโอ้ยแต่มันเอาฝรั่งบ่ดีให้กูเนาะจังซี่ค่ะมันมันมันมีมันมีหลายรูปแบบถ้านั่งเที่ยวฝรั่งมึงก็ว่าหยังเฮาก็มีคือกันเอ้มึงเอาผู้หญิงไทยมาให้กูเนี่ย มึงก็หาผู้หญิงไทยแบบนี้มาให้กูอันนั้นมาหลอกล่อให้กูส่งเงินให้มาหลอกล่อเอาเงินเอาทรัพย์สินกูเราไปเลี้ยงผัวไทยมันมีหลายรูปแบบค่ะนี่ละหนึ่งคือหมู่ หมู่เมียฝรั่งอ่ะเป็นหยังเขาคือบ่อยากหาให้เพราะว่ามันมีปัญหาตามมาหลายอย่างนะคะบ่แม่นว่าหาให้แล้วมันสิดีกันทุกคนทั้งๆที่ว่าเราหาหมู่ฝรั่งให้เราก็บ่รู้คือกันว่าบักฝรั่งหมู่เราเนี่ยมันมันดีบ่ดีบ่รู้คือกันรู้แต่ว่ามันอยากได้เมียไทยเนาะค่ะ เขาจึงเขาต้องคอยแนะนำให้จังซี้ถ้าถ้าผิดพลาดมานี่ เรารับเต็มๆนะคะ ไม่เอาค่ะสมโอบอกเลย นางสิเลิกคบฉันฉันบ่แคร์ค่ะ เพราะว่าหยังฉันก็ยืนหยัดด้วยตัวเองคือกันบ่มีผู้ใดหาฉันฉันหาเองคือกันเนาะค่ะ เธออยากได้เธอก็ต้องออกศึกเองเนาะไปสัมผัสเอง ไปรับรู้เองว่ามันเป็นจั่งใดเอ่อไปอยู่ในวงการนั้นมันอันเสียสิ่งกระทิงแหลดหลายส่ำใดแม่นบ่ค่ะ เอาตัวเจ้าของรอดได้ดีส่ำใดต้องเฮ็ดเองเอ่อยืนด้วยขาเจ้าของเองเนาะอย่าไปยืนด้วยขาคนอื่น ถ้าสมมติว่าเขาหาให้มาบ่ดีจังซี้ก็มาด่าเฮาส่ำหมาคือเก่าสมมุติว่าเฮาหาบ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้หญิงไทยบ่ว่าฝรั่งค่ะ ถ้าสมมุติว่าบ่ดีมานี่ เรารับเต็มๆนะคะเธอจะพร้อมรับไหมล่ะ ฉันไม่พร้อมค่ะ ฉันไม่เอาค่ะ แดดลงค่ะเอานี่ลงก่อน แม่นบ่หนูบ่ถืกบ่ถืกเด้นะล่ะค่ะเอ่อมีหมู่หมู่คนไทยเนาะมันมาบอกให้หนูหาผัวฝรั่งให้แล้วบัดนี้หนูเลยถามแฟนหนูว่าเธอมีหมู่บ่แฟนหนูบอกว่าหยุดหยุดหยุดเธอบ่ต้องหาให้ผู้ใดทั้งนั้น เพราะว่าถ้าบ่ดีมาเฮาเสีย เธอพร้อมบ่เธอพร้อมสิรับอันเอ่อเวลาเฮาหาหมู่ฝรั่งให้จังซี้ถ้าฝรั่งบ่ดีหมู่เธอก็สิมาด่าเธอ ถ้าสันหาเอ่อเมียไทยให้หมู่สันเมียไทยบ่ดีหมู่ฝรั่งก็สิมาด่าสันจังซี้นะความหมายแฟนหนูเลยบอกว่าบ่บ่แต่ว่าก็มีเด้อค่ะเอ่อหมู่ฝรั่งเพิ่นอยากได้เมียไทยนางก็อายุบ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าไอ้แฟงว่าบ่ให้บ่ให้หาให้หาเองเลยว่ะ <laughs> ให้หาเองเลยค่ะอันนั้นสามีหนูว่าหาเองว่าซั่นแล้วว่าเอ่อหมู่นางสิกลับสิไปเอ่อบินไปเที่ยวไทยปีหน้านะคะไปหาผู้หญิงไทยว่าซั่นอยากได้เมียซั่นเพิ่นว่านางนิสัยดีเด้อค่ะหมู่หมู่ไอ้แฟงแต่ว่าแล้วแต่บุญวาสนาไผเนาะค่ะบ่บ่สามารถสิไปอันจับแจงจับคู่ให้ผู้นั้นผู้นี้ได้แล้วแต่บุญวาสนาผู้ใดเนาะเอ่อไปหาผัวฝรั่งน่ะ มันก็บ่ได้ไป มันบ่อึดหม้องสิไปหาเนาะค่ะ แต่ว่าเจ้าของอ่ะ ต้องเก่ง ต้องจัดจ้าน ต้องเฮ็ดจั่งใดถึงสิสู้ผู้หญิงอยู่แถวนั้นได้อะค่ะ แล้วก็เฮ็ดจั่งใดสิให้ฝรั่งเตะตาฝรั่งให้ฝรั่งแบบหันหลังปุ๊บฮู้จังซี้นะ <laughs> เนาะ มันบ่มันบ่แม่นนั่นเรื่องยากแล้วก็บ่แม่นเรื่องง่ายมันก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะส่วนสิพ้อคนดีๆนะคะส่วนเฮาสิคัดกรองฝรั่งแต่ละคนมาได้จังซี่ค่ะมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆส่วนเขาสิมายืนในจุดนี้ได้เขาบ่แม่นบ่แม่นว่าเขาสิได้มาง่ายๆนะคะบ่แม่นว่าเห็นเขามีบ้านหลังใหญ่มีชีวิตที่ดีมีอนาคตที่ดีอยากได้คือเขาแต่ว่าเจ้าของบ่ลงมือทำก็บ่ได้เด้อค่ะสิมาอาศัยเขาเอ่อพอเขาหาให้บ่ได้แล้วตัดเพื่อนตัดหมู่ตัดอันนี้ไปเลยน่ะมันก็บ่แม่นมันก็บ่แม่นมันก็บ่แม่นที่สิมาอั่นคิดจังซี่มันบ่ค่ะพี่น้อง เนาะสาวๆทั้งในอยากได้สายพอฟอนะคะไปหาเอาเลยไปเรียกเอาบักใดมันรวยบักใดมันจนบักใดมันนิสัยดีบักใดบ่รวยแต่ว่ามันสามารถเลี้ยงดูปูเสียเขาได้สามารถเอ่อ ให้ชีวิตที่ดีเขาได้นะก็เอาเลยค่ะอย่าไปเรียกเขาว่าบักนี่รวยโอ้บักนี่รวยบักนี่บ่รวย ความว่ารวยนะค่ะมัน <coughs> มันบ่นี่ดอก คำว่ารวยก็บ่แม่นว่าสิได้เงินเขาเนาะบางคนบ่รวยเขาสามารถให้เขาได้เบิดทุกอย่างแต่ว่าบางคนรวยนี่เงินเขาได้ค่ะซั่วเขาซั่วเขาสิหาบ่ได้แต่ละบาทเขาก็ เก็บเล็กผสมน้อยคือกันซั่วเขาสิรวยนะคะคนรวยก็ขี้เหนียวสิสิบอกให้คนพออยู่พอกินน่ะพอดีค่ะบ่ บ่ขี้เหนียว เอ่อ อยากได้หยังก็ได้คือจังสมโอนี่คือกันสามีสมโอก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยนะคะแต่ว่าเราก็พอมีพอกินนะแล้วก็มีเงินเก็บมีหยังสิก็พออยู่แล้วสมโอบ่หวังคนรวยค่ะหวังคนพออยู่พอกินแต่ support เขาได้ทุกอย่างดูแลคนข้างหลังเขาได้ดูแลลูกเต้าเขาได้เป็นอย่างดีบ่บ่ขาดตกบกพร่องเสมอต้นเสมอปลายสมโอต้องการแบบนี้ค่ะบ่ต้องการคนรวยเลยบ่เอาคนรวยค่ะเพราะว่าคนรวยก็บ่แม่นว่าเขาสิให้เขาได้ทุกอย่างบางคนได้ผัวรวยก็ใส่ว่าสิมีความสุขเนาะค่ะมันมีสุขรูปแบบแต่ว่าเขาเรียกเอาคนที่พออยู่พอกินแต่ว่าเขามีความสุขเขาอยู่นำกันเขามีความสุขเขาสามารถดูแล take care เขาได้เป็นอย่างดีเอาเขามาอยู่ต่างประเทศบ่ได้ให้ตกระกำลำบากลูกเต้าก็มีกินมีอย่างมีใส่ คือ ลูกในใส่เขาเลยจังซี้ค่ะพ่อแม่เขาก็มีเอ่อ มีบุญได้กินได้อย่างน้ำจังซี้นะค่ะจังไอ้แฟงนี่สมโอได้ผัวฝรั่งนี่ไอ้แฟงนี่แล้วเลี้ยงดูปูเสียเบิดทุกคนเลยค่ะทั้งพ่อแม่ทั้งบ้านอยู่ไทยแล้วก็ลูกเต้าอีกสองคน แล้วก็สมโออีกเนาะค่ะ มามามาเยอรมันตอนแรกคือนางบ่ให้เฮ็ดงานเลยค่ะเอาลูกมาที่แรกๆจนว่าเลี้ยงลูกใหญ่แล้วต้องค่อยอนุญาตให้เฮ็ดงานเพราะว่าเราบ่อยากให้ลูกเราอยู่อยู่อยู่บ้านแบบโดดเดี่ยวเพราะว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วนางนางก็ย้านลูกเราเหงาจังซี่นะค่ะเราเลยให้สมโอเลี้ยงลูกจนใหญ่ซะก่อนต้องค่อยอนุญาตให้ไปเฮ็ดงานแล้วว่าเพราะว่าเอ่อเธอไปเฮ็ดงานมันก็บ่แม่นว่าสิได้หลวงได้หลายดอกว่าซั่นละว่า <laughs> แต่ว่าสมโออยากไปเฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่าบ่อยากอยู่บ้านซื่อๆถ้าอยู่บ้านซื่อๆน่ะมันเหงามันเซ็งอยากเฮ็ดงานนั่นมื้อละครึ่งมื้อจังซั่นนะค่ะ ก็ เอ่อก็ดีคือกันพอได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยของเจ้าของไปนำจังซี่นะค่ะแต่สำหรับไอ้แฟงน่ะส่ำนี้น่ะเราสามารถเลี้ยงดูได้แต่ว่าสมโออยากไปเฮ็ดงานอยากไปหารายได้อีกต่างหากจังซี่นะค่ะ พอซอยได้ก็ซอยจังซี่เนาะค่ะบ่แม่นว่าฝรั่งเขาบ่เฮ็ดงานก็สินอนอยู่ซื่อๆบ่ได้เด้อค่ะเอาเปรียบเขาบ่ได้ต่างคนต่างหาคือกันเนาะ คนนึงหาได้น้อยคนนึงหาได้หลายจังซี่มันก็โอเคมันก็แฟร์ซอยๆเหลือกันไปแม่นบ่บ่แม่นว่านั่นฝรั่งนั่นบอกว่าบ่ให้ไปเฮ็ดก็บ่เฮ็ดสินอนอยู่นอนกินโอ้ยบ่ได้ดอกค่ะสมมุติเฮ็ดบ่ได้เนาะ อัน ผัวฝรั่งน่ะ มันก็มีอั่น มันก็มีทุกทุกแบบเจ้าอยากได้แบบหนุ่มแบบเฒ่า แบบรวยแบบพออยู่พอกินบ่แบบรวยนะอย่าไปหวังตัดออกไปเลยค่ะ แบบรวยบ่ต้องเอาเอาแบบพออยู่พอกินแล้วเลี้ยงดูเฮาได้ก็เท่านั้นก็พอแล้ว แบบหนุ่ม หนุ่มก็สิหนุ่มประมาณใดแม่นบ่ถ้าหนุ่มประมาณยี่สิบกว่าน่ะ มันกำลัง เริ่มเฮ็ดงานน่ะค่ะบ่ทันได้มีเงินเก็บหลาย แต่ถ้าหนุ่มวัยกลางคนประมาณสี่สิบกว่านะคะสามารถมีเงินเก็บแล้วจังซี้นะคะก็คิดๆเบิ่งเอาว่าสิเอาแบบใดก็แล้วแต่คนแต่ละคนเนาะบางคนมักหนุ่ม มักหนุ่มหนุ่มแบบเด็กน้อยเลยยี่สิบกว่าจังซี้ก็มีก็แล้วแต่เนาะค่ะแต่ว่าสมโอเอ่อ บ่มักหนุ่มเกินไปนะคะที่เกิดก่อนสมโอประมาณสิบปีสิบปีสิบเอ็ดปีโอเคค่ะบ่เฒ่าบ่หนุ่มเนาะสามารถเลี้ยงดูเขาได้สามารถเป็นผู้นำเขาได้จังซี้ค่ะสมโอเอาแบบนั้นแต่ว่า อยู่เอ่อไทยน่ะไปหาหม้องใดไว้ที่หาฝรั่งที่อัน ที่ที่คิดว่ามันเนี่ยสินี่เขาได้ว่าติมันก็มีหลายทุกทุกหม่องเนาะค่ะบางหม่องก็เป็นบาร์เบียร์บาร์เบียร์ส่วนมากสิมีแต่ฝรั่งเฒ่า <laughs> ฝรั่งเกษียณฝรั่งอยู่ประเทศไทยนะคะสิสิมักเป็นนั่งดื่มบาร์เบียร์เนาะแต่ว่าเป็นพวกบาร์ที่เอาโกโก้อหย่างนี้สิค่ะ มันสิมีฝรั่งหนุ่มฝรั่งรวยฝรั่งพออยู่พอกินนะคะสิเข้าไปเพราะว่ามีมันมีอันแนวให้ฝรั่งหนุ่มๆอ่ะเบิ่งเยอะแยะอันบ่นั่นล่ะไปตรงนั้นเลย ถ้าผู้ใดหุ่นดีหน้าตาดีเนี่ยแบบสามารถไปเอาโกโก้ได้เลยค่ะมีสิทธิ์หลายกว่ากันถ้าถ้าถ้าอยู่บาร์เบียร์เนาะ อุ้ยบอกไปถ้าอยู่บาร์เบียร์มันก็สิมีแต่พวกฝรั่งเฒ่าๆอันไว้เกษียณนั่นสิค่ะเรียกเอาสิเอาแบบใดเนาะแต่งตัวแบบใดวะติก็แต่งตัวดูดีแน่นะคะบ่ต้องแบบว่าโป้จนว่าจนจนแบบดูราคาถูกแบบน่ากลัวจั่งซั้นก็บ่ต้องก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะค่ะก็สิเอาแบบดูดีแน่จังซี้นะค่ะเพราะฝรั่งเห็นเขาคงว่าบักหูจังซี้นะค่ะแบบแบบน่าสนใจจังซี้นะค่ะแล้วก็เจ้าของมีไหวพริบอีหยังแน่มันสิไปอยู่ในจุดนั้นน่ะต้องดูแลเอาตัวเจ้าของให้มันรอดค่ะเพราะว่าจุดนั้นมันมีเสือสิงกระทิงแรดทุกอย่างเนาะภาษาก็ต้องได้ ภาษาอันดับหนึ่ง เขาหาแขกเอาได้อันดับหนึ่งคันคันภาษาได้สิคะอุกองอายอยู่บ่ได้เด้อค่ะฝรั่ง เนาะเพราะว่าผู้หญิง ผู้หญิงอยู่นั่นน่ะเขาจัดจ้านกันทั้งนั้นถ้าเจ้าสิไปค้าองค์ค้าอายอยู่นั่นบ่ได้นะคะ เนาะ อันนั้นแลนใส่มันเลย <laughs> แลนใส่มันเลยแต่มันมักเขามันก็สิบ่นำเฮาดอกคันมันแลนใส่มันแล้วมันบ่นำเฮาก็ถอยห่างเท่านั้นเองจบเนาะ ฝรั่งอ่ะมันมีหลายรูปแบบ แต่ว่าถ้าอยากได้ฝรั่งเอ่อ หนุ่มๆเนี่ย หรือว่าฝรั่งที่เขามาเที่ยวแนงสนะค่ะให้ไปเอาโกโก้คันเจ้าของคันคันเจ้าของรู้สึกว่าเจ้าของรูปร่างหน้าตาพอใส่ได้เพราะแบบว่าสามารถเขาเอาโกโก้ได้จังซี่ค่ะไปเลยค่ะ ไปจุดนั้นเลย ถ้าสิไปนั่งบาร์เบียร์นี่ มันจะมีตั้งแต่ ฝรั่งเฒ่าฝรั่งวัยเกษียณเนาะพวกบาร์เบียร์ แล้วถ้าไปพวกเอ่ออาโกโก้อหย่างสักค่ะมันสิมีฝรั่งหนุ่มแล้วก็ฝรั่งวัยกลางคนจังซี้นะค่ะไปก็สิเอ่อ ฐานะปานกลางจังซี้ค่ะก็จะบ่ถึงกับว่ารวยจังซี้อาจจะมีลงเข้าไปบ้างเนาะฝรั่งรวยนะคะเอาละมีสิทธิ์หลายกว่ากัน นั่นแหละค่ะอย่าให้หมู่หาให้เถาะไปหาเองมันบ่ได้ยากเกินความสามารถเฮาดอกแม่นบ่ค่ะเอ่อ อันนั้นเห็นหมู่เขาได้ดี ก็อยากได้ทางลัดบ่กล้าไปหา อยากให้หมู่หาให้เพราะหมู่หาบ่ได้ก็ อันก็ว่าเฮาอั่นลืมหมู่ลืมพวกตั้งแต่น้อยเล่นนำกันมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่พอเจ้าของได้ดีก็ลืมหมู่ลืมพวกคือบ่หาให้หมู่แหน่ว่าติว่า โอ้ยแม่เอ้ยมันก็บ่แม่นสิหาได้ง่ายๆเนาะฝรั่งก็คนฝรั่งมันก็มีจิตใจเจ้าลองไปเอ่ยถามเขาแม่ว่าอันอันเธอเอาเมียไทยบ่สันสิหาให้ถือว่าดูถูกเขานะ เขาว่าเขาดูถูกเขานะเขาบ่อนนี่เลยนะคะ เขาอันจิโอ้อันเธอขึ้นมาดูถูกความสามารถฉันแท้เธอขึ้นมาดูถูกประสิทธิภาพฉันแท้ฉันตัว มันมันมีหลายแง่มันมีหลายรูปแบบเนาะค่ะ มันสามารถติดต่อกันบ่ได้ นอกจากซะว่าฝรั่งคนนี้เขาสิมาบอกเขาว่าหาเมียไทยให้ฉันแน่เขาจังค่อยสิหาได้ ถ้าเขาอยากหาให้เขาเด้ ก็ถ้าเขาบ่อยากหาให้เขานี่ละจงตรงจุดที่ว่าเขาบ่อยากหาให้เพราะหยัง เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาตามมาหลายอย่างที่หลังนะคะ เพราะว่า เขาก็บ่มั่นใจหมู่เขาคือกันว่าหมู่เขาเนี่ยสิไปหลอกไปต้มฝรั่งบ่เอ่อหลอกเอาเงินเขาบ่หลอกหลอกหลอกเอาเงินเขาแล้วไปอยู่กับผัวไทยไปอยู่กับผู้บ่าวไทยบ่จังซั่นนะคะหาลางเที่ยเขาติดต่อฝรั่งให้หมู่เขาแล้วบักฝรั่งคนนี้มันสิดีกับหมู่เฮาบ่มันสิตีตบตีอันหมู่เฮาบ่มันสิเอ่อข่มเหงอันให้กินให้อยากอันหมู่เฮาบ่มันสิ perfect สำหรับหมู่เฮาบ่จังซี้ค่ะ ถ้าถ้าสมมติว่าแบบฝรั่งบ่ดีบักอันนี้ที่เฮาติดต่อให้มันบ่ดีแล้วหมู่คนไทยสิมาด่าเฮาได้อีกเด้ค่ะ มันมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเฮาต้องไปหาเองเฮาไปเรียกเองเฮาไปคัดกรองเองเนาะค่ะฝรั่งอ่ะ เพราะว่าฝรั่งมันมีหลายรูปแบบ มันมีหลายสไตล์เนาะค่ะเฮาไปเรียกเองเฮาไปเว้าเอง ภาษานิดๆหน่อยๆ มันก็ค่อนข้างจะยากเนาะค่ะ เพราะว่าบางคนฝรั่งบางคนเขาก็บ่ยอมเขาก็บ่มาสิมานั่งถ่าฟังเจ้าอันอันภาษาอังกฤษอันงูป่าปาได้ค่ะบางคนเขาก็ไปบางคนเขาก็บ่ฟังสินะ มันยากสำหรับเขาเนาะเขาก็ต้องเอ่อได้แน่ได้ภาษาแน่จั่งซั้นค่ะ แล้วก็เอ่อ entertain ฝรั่งได้แน่เว้ามัวหัวม่วนกับฝรั่งให้เขาสนุกสนานกับเฮาจั่งซี้นะค่ะเอ่อขั้นตอนแรกอะนะคะ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าได้ฝรั่งอันอันติดเฮาแล้วนะบอกเรื่องเงินกับเขาได้อค่ะ ว่าราคาเท่านั้นเท่านี้มื้อละเท่านั้นเท่านี้บ่แม่นว่าไปกับเขาเซยโดยที่บ่รู้เรื่องเงินเขาเขาบ่จ่ายเจ้าเด้ทางคนฝรั่งมันหัวหมอเด้หนูบอกไว้ก่อนเด้อค่ะ อย่าไปเสียเปรียบมันคันเสียเปรียบมันน่ะอุ้ยสมโอเครียดหลายบ่ยอมเสียเปรียบเด้อค่ะฝรั่ง <laughs> เนาะเอ็น <coughs> เอาเมียนั่นนั่นแพงๆโลดมันเอาได้ก็เอามันบ่เอาเอาบ่ได้ก็บ่เอาจังซี่นะค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่นำกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์ ถ้าอยากลดราคาลงก็ค่อยลดให้เขาจังซี่นะค่ะ เนาะเอ็น ลงไปคือสมโอบ้านราคาสายฟอผู้ใดอยากเดินสายฟออ่าให้ไปลองเบิ่งเนาะอย่าให้หมู่หาให้ถอนบ่หาให้กันบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าหยังอ่ามันมีคือสมโอว่านั่นล่ะ ถ้าสมมุติว่าหาฝรั่งให้ฝรั่งบ่ดีหมู่ไทยก็มาได้เฮาถ้าสมมุติว่าหาฝรั่งให้อันฝรั่งบ่ดี อันหมู่ไทยก็มาว่าให้เฮาถ้าเฮาหาผู้หญิงให้ผู้หญิงบ่ดีฝรั่งก็มาด่าให้เฮาจังซี้ค่ะ มันเป็นปัญหากับอันคนที่หาให้เด้อค่ะ สามีสมโอว่าบ่บ่ไอ้เรื่องนี้บ่ต้องเว้าเลยมันอันตรายสันบ่สันบ่หาให้ให้ไผเป็นสันบ่หาให้ผู้ใดทั้งนั้นแล้วว่านะให้เขาหาเองสันว่า ฝรั่งก็บ่แม่นตุ๊กตาเนาะเพราะสิจับแจงให้เนาะค่ะ มันต้อง คนสิอยู่นำกันได้มันต้องเกิดจากความรักความชอบซะก่อนเนาะค่ะ ฝากกดติดตามสมโอเมียฝรั่งเยอรมันนะคะ ไปละค่ะเว้ากันใหม่ค่ะ ไปแล้วเด้อสาว <laughs> สายฟอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะค่ะ ให้โชคดี ให้ไปลองเบิ่ง